โรงเรียนบ้านแว้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 178/6 หมู่ 2 ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส โรงเรียนบ้านแว้ง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2455 ถึงปีพุทธศักราช 2465 เริ่มในสมัยนายอำเภออันดับที่ 6 หลวงสมัครธุรการ ชื่อ โรงเรียนประจำอำเภอโต๊ะมุ สมัครบำรุงราษฎร์ สอนภาษาไทยและภาษามาลายู ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2484 เป็นโรงเรียนประชาบาลตำบลแว้ง และในปีพุทธศักราช 2497 จึงเป็นโรงเรียนบ้านแว้ง โรงเรียนบ้านแว้งเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 9 ไร่ 55 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 ตำบลแว้ง และพื้นที่บางส่วนของหมู่ที่ 3 ตำบลคอเลาะ ภายใต้การดำเนินงานของนายมนูญ แวดอเลาะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแว้ง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านแว้ง มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมและจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูและบุคลากรมีการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพ ก้าวทันเทคโนโลยี และการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม อัตลักษณ์ ใฝ่ศึกษา เก่งกีฬา กล้าแสดงออก เอกลักษณ์ สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ คู่กิจกรรม นำกีฬา ปรัชญา สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ สีประจำโรงเรียน เขียวขาว การขับเคลื่อนนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านแว้งได้ดำเนินงานตามองค์ประกอบ 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน มีอาคารเรียนที่เพียงพอ โครงสร้างที่มั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย มีระบบสนับสนุนนักเรียนและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีระบบความปลอดภัย การติดตั้งกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแว้งมีคณะผู้บริหารที่มีทักษะที่จำเป็นต่อการบริหาร สามารถใช้นวัตกรรมในการบริหารจัดการได้ พร้อมทั้งมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เพียงพอ ตรงตามวิชาเอกและความถนัด สามารถสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมการสอนได้ และมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และในระดับประถมวัย มีการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิด High Scope เน้นบทบาทเด็กเป็นศูนย์กลาง จัดการเรียนรู้ที่เน้นลงมือทำผ่านมุมเล่นที่หลากหลาย โรงเรียนบ้านแว้งมีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่ชัดเจน มีกลยุทธ์แผนงาน โครงการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และความต้องการของนักเรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีการบริการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ การจัดการสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ที่สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ พร้อมทั้งระบบช่วยเหลือนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% การจัดกิจกรรมแนะแนว ด้านการจัดการเรียนการสอนมีครูครบชั้น ครบวิชา มีแผนพัฒนาบุคลากร สนับสนุน ส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ พร้อมทั้งมีแผนการใช้จ่ายงบประมาณ การตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณอย่างถูกต้อง มีการประชาสัมพันธ์และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สถานีตำรวจภูธรแว้ง โรงพยาบาลแว้ง เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านแว้งมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัลในชั้นเรียน มีการบริหารการจัดชั้นเรียนเชิงบวก เพื่อเอื้อให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพต่อการเรียนรู้ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ มีการสังเกตการสอน และสะท้อนผลการจัดการเรียนการสอน ครูมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำผลไปพัฒนาผู้เรียนต่อไป ด้านที่ 5 ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านแว้งจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ระเบียบวินัย จิตอาสา ส่งเสริมความสามารถทางด้านวิชาการ การแข่งขันในระดับศูนย์เครือข่าย ระดับสำนักงานเขตพื้นที่ และยังส่งเสริมทักษะทางด้านกีฬาให้กับนักเรียน มีทักษะอาชีพ นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข